สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีลูกค้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านสนุกคานะครับ อยู่กับผมนะครับ ชายพีครับผม ทรงโจรแต่โดนใจนะครับผมนี่นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม นะครับ วันนี้ชายพีมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมเพิ่งมาสดๆร้อนๆเมื่อตอนบ่ายนี้เลยนะครับ เป็นเจ้า Corolla Altis นะครับผมคันนี้ หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับผมราคาเพียงนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ Corolla Altis คันนี้นะครับผมนะครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับผมเลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะครับผมลูกค้าตัวรถสวยเลยนะครับ สภาพดีนะครับผมใครหา Altis ไว้ใช้งานอยู่นะครับ ราคา สี่แสน ต้นๆครับผมนะครับผ่อนไม่แพงครับผมลูกค้าคันนี้ นะครับ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมเครดิตดีประวัติดีฟรีดาวน์ออกรถได้เลยนะครับผมนะครับก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดตัวรถรอบคันกันครับ นะครับด้านหน้าโคมไฟนะครับเป็นโคมไฟมัลตินะครับผมตัวนี้ สวยเลยนะครับ สภาพดีเลยนะครับ ได้ไปแบบนี้เลย นะครับ นี่ครับโคมไฟนะครับ ร่องรอยไม่มีให้เห็นเลยนะครับ นี่แดดส่องนะครับจ้าๆอย่างนี้เลยนะครับ รวมถึงตัวคิ้วโครเมียมไฟนะครับ สวยนะครับผม นะครับ หน้ากระจังเป็นโครเมียมนะครับ ผมนี่ นะครับ เงาเงาครับ สวยนะครับ อาจจะมีร่องรอยสะเก็ดหินบ้างนิดหน่อยนะครับ ผม นะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ ผมลูกค้า นะครับเรนไฟหน้าด้านซ้ายดูครับ ผมโคมไฟไม่หมองไม่เหลืองนะครับ สวยใหม่ใสนะครับ ผมนะครับ มาดูตัวรถจริงที่ร้านได้นะครับ นะครับ ดูรัดตัวกันชนหน้านะครับเหลี่ยมสันสวยนะครับ ตัวนี้ตัวรถคันนี้นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สีสวยครับผมนะครับ สีนี้ดูแลรักษาง่ายนะครับ ช่องลมนะครับ สวยสภาพดีเลยนะครับ นี่ครับผมนะดำๆเงาๆใหม่ๆเลยนะครับ นะครับ ร่องรอยรอยฉีกขาดรอยครูดรอยถลอกไม่มีให้เห็นเลยนะครับ นะครับ สภาพดีครับผม เหลี่ยมสันคมสวยนะครับ อันติดตัวนี้ตัวนี้นะครับผม นะครับ รอยต่อของตัวกันชนหน้านะครับผม นี่ครับร่องนะครับ แนบชิดสนิทหมดเลยนะครับ ไม่ดุงไม่อานะครับ รวมถึงตัวนะครับบังโคลนหน้านะครับ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับผมนะครับล้อแม็กเป็นขอบ สิบหก นะครับแม็กแท้เดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้แม็ก two-tone ปัดเงานะครับ นะครับล้อแม็กสภาพดีนะครับ นี่อาจจะมีร่องรอยนิดหน่อยครับผมนะครับนิดเดียว นะครับลูกค้าอย่างอื่นสวยหมดครับผมนี่ นะครับ สภาพโดยรวมนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับการันตีคุณภาพให้เลยนะครับ นะครับซีรีส์ยางครับผม สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับคันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมนี่ยางใหม่เลยนะครับ นี่ครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับยางสวยยางใหม่เลย สภาพดีครับ นะครับได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม ไปใช้งานเลยนะครับผมใช้งานต่อได้ยาวๆครับ นะครับซุ้มล้อนะครับโครงสร้างตัวรถนะครับเดิมหมดเลยนะครับ ดูครับผมนะครับโช้คสปริงนะครับ รอยมาร์กรอยแต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะครับผมนะครับตัวนี้เดิมสนิทเลยนะครับโครงสร้างตัวรถบอดี้ตัวถังนะครับผม นะครับตรวจเช็คประวัติศูนย์ได้หมดนะครับผมลูกค้านะครับการันตีให้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับนะครับโลโก้นะครับดูโว วี วี ดี ไอ นะครับผมนี่มีมาให้ครบหมดนะครับ กระจกมองข้างครับผมพับปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้ นะครับฝาครอบสีเดียวกับตัวรถนะครับไฟเลี้ยวดูครับผม ไม่มีรอยครูดรอยแตกนะครับสภาพดีครับผม นะครับสีผิวพรรณต่างๆด้านข้างตัวรถนะครับผม นี่สีบรอนซ์เงินสีสวยนะครับสีนี้นะครับยอดนิยมอยู่แล้วนะครับสำหรับอัลติสสีนี้นะครับผม นะครับเส้นประตูครับผมนี่คมๆชัดๆนะครับสภาพดีเลยนะครับ สวยๆครับ นี่คิ้วขอบประตูครับผมคิ้วเสาประตูนะครับ ร่องรอยไม่มีเลยนะครับรวมถึงตัวคิ้วรีดน้ำขอบกระจกนะครับเป็นโครเมียมนะครับผม นี่เงาเงาฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับกระจกนะครับนี่สติกเกอร์นะครับ Toyota Auto Ram นะครับผมนะของแท้นะครับผมทุกบานเลยนะครับ มาดูภายในของผู้โดยสารกันบ้างครับเป็นโทนสว่างนะครับผมนะตัวนี้ นะครับสบายตาครับผมเป็นสีเบจนะครับหรือว่าสีครีมนะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้ของแท้เลยนะครับหนังแท้นะครับ มากับรถเลยนะครับเบาะสวยมากนะครับสวยสะอาดเลย นี่ดูครับร่องรอยนะครับไม่มีเลยนะครับคราบสกปรกรอยแตกรอยขาดนะครับของตัวเบาะนะครับผมสวยมากนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับลูกค้า นี่ใครหาอยู่นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะครับราคานี้จับต้องได้นะครับผมนะไม่แพงไม่ไม่ถูกเกินไปนะครับ <laughs> นะครับผมอย่างว่านะใครๆก็อยากได้ของถูกนะครับ มาเดี๋ยวผมพาดูเลขไมล์ก่อนเลยนะครับผมหน้าตาหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผม นี่ครับสภาพนี้เลยนะครับ นะครับเลขไมล์ครับผมนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปต้นคลิปนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบสี่ กิโลนะครับรถปีสองพันสิบแปดนะครับผมเฉลี่ยแล้วก็ตกอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นครับต่อปีนะครับผมนะครับหรืออยู่ในค่าเฉลี่ยที่กำลังนะครับไม่มากไม่มากเกินไปนะครับนะ สามหมื่น กว่าโลนะครับ นะครับลูกค้าเลขเลขไมล์ประมาณนี้นะครับผมนี่ให้ดูใบสคบนะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G ครับผม สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปีสิบแปด ไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน นะครับผมนะครับกำลังดีเลยนะครับผมพวงมาลัยนะครับได้เป็นมัลติฟังก์ชันนะครับผม นี่ครับ สวยครับพวงมาลัยสภาพดีนะครับ ร่องรอยไม่มีให้เห็นเลยนะครับไม่มีรอยครูดรอยถลอกนะครับผมของตัวพวงมาลัยนะครับ นะครับผมนี่นะครับหรือว่าลูกค้านะครับผมอยากได้เลขไมล์ที่น้อยกว่านี้นะครับมีครับผมนะลูกค้าอัลติสที่ร้านมีเยอะมากครับผมนะครับสนใจนะครับโทรจองจัดจบได้เลยนะครับผมนะครับแต่ว่าราคาก็อาจจะเป็นราคาหนึ่งนะครับผมนะครับราคานี้ก็เลขไมล์ประมาณนี้อะไรเงี้ยครับผมนะลูกค้าอยู่ที่ความพึงพอใจนะครับแต่ว่าตัวรถผมบอกเลยว่าสวยเกรด A เหมือนกันนะครับแทบทุกคันเลยนะครับผม นะครับหน้าจอครับผมนะเป็นวิทยุ ซี ดี นะครับผมตัวนี้ นะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม นะครับสภาพดีครับแอร์อนาล็อกครับผม นะครับแอร์เย็นครับผมลมแรงเลยนะครับเกียร์ครับผมเกียร์อัตโนมัติเกียร์ออโต้ครับหัวเกียร์สวยนะครับใหม่ๆเลยนะครับรวมถึงตัวแผงเกียร์นะครับ สภาพดีครับคอนโซลกลางนะครับเบรกมือนี่ครับตึงๆมือเลยนะครับมีที่วางแก้วน้ำให้สองแก้วนะครับผมนี่ครับเกียร์กลางครับ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะลูกค้า นะครับคอนโซลหน้าครับผมนะครับรอยขาตั้งกล้องคราบกาวรอยด่างไม่มีนะครับผมนะครับใหม่สวยสะอาดนะครับช่องแอร์ดูครับผมนี่นะครับฝั่งขวานะครับปรับได้รอบทิศทางเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่หลวมนะครับผมนะลูกค้าแน่นๆครับ นี่ครับช่องเก็บเหรียญนะครับผม นะครับที่ปรับกระจกมองข้างนะครับเป็นระบบ push start นะครับผม นะครับใครหาอยู่ดูอยู่นะครับผมมีงบอยู่ประมาณ สี่แสน ต้นๆอยากได้รถเก๋งขับนะครับผมนะครับโทรมาได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สองนะครับเจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความมาได้เลยนะครับ ฝ้าเพดานครับผม นะครับไม่มีรอยยันรอยเจิมนะครับสวยสภาพดีนะครับผม นะครับไม่สกปรกเลยนะครับไฟเพดานนะครับติดครบหมดนะครับผม ฝั่งนี้นะครับนี่กระจกแต่งหน้าพร้อมนะครับไฟนะครับผมส่องสว่างนะครับผมเวลาแต่งหน้าจะได้มองเห็นชัดๆเนาะ เวลากรีดคิ้วกรีดตานะครับผมนี่จะได้ตรงๆนะครับ <laughs> นะครับนี่ฝั่งคนขับครับผมมีให้เช่นกันนะครับกระจกแต่งหน้าเหมือนกันนะครับผม นะครับขับไปแต่งไปก็ได้นะครับผมนะครับอยู่ที่ความสามารถนะครับ <laughs> นะครับมาดูโครงสร้างตัวรถกันบ้างนะครับผมนี่ครับยางขอบกระดูกงูนะครับตัวนี้ใหม่เลยนะครับผมไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผมสวยสภาพดีครับโครงสร้างตัวรถนะครับหัวน็อตไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมนะตัวนี้ นี่ครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับนี่ สวยครับผมนะสภาพดีนะครับเสากลางด้านในโครงสร้างตัวรถนะครับเดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับแผงประตูครับผม สวยเดิมใหม่ครับ แจ่มๆอย่างนี้เลยนะครับรถไม่ช้ำเลยนะครับผมนะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมนะครับด้านข้างตัวรถดูครับผมนี่ นะครับสีเสมอกันทุกบานนะครับสภาพดีครับ จบๆเลยคันนี้นะครับออกไปนะครับใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะครับผม นี่ครับผม เบาะหลังห้องผู้โดยสารดูครับ ใหม่กริบเลยนะครับร่องรอยไม่มีให้เห็นเลยนะครับ สวยๆครับผมสะอาดนะครับพร้อมใช้งานเลยคันนี้นะครับห้องผู้โดยสารกว้างอยู่แล้วนะครับสำหรับ Honda เอ่อ Corolla Altis นะครับจะไป Honda ซะงั้นผมขออภัยครับ นะครับกระเป๋าจิงโจ้มีให้เฉพาะฝั่งด้านหน้าซ้ายนะครับผมนะครับ พรมพยางครับผมนี่ครับ เอี่ยมๆสะอาดสะอาดใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมไม่สกปรกนะครับภายในผู้โดยสารนะครับผมเรียมสันสีนะครับขอบบังโคลนหลังด้านในดูครับผม นะครับรอยต่อของการทำสีไม่มีให้เห็นนะครับผมนะลูกค้า สภาพดีครับแผงประตูสวยครับผมเดิมๆเลยนะครับใหม่ๆนะครับ นี่ครับผมล้อแม็กครับผม นะครับหลังขวานะครับ สวยๆครับสภาพดีครับผมนะดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับผม ซุ้มล้อครับผมนี่ดู นะครับ ด้านข้างตัวรถสวยเดิมหมดนะครับสภาพดีครับผมเรนไฟท้ายดูครับผมนี่ นี่ครับสวยเลยนะครับไฟท้ายนะครับผมร่องรอยไม่มีนะครับตัวนี้ไฟสวยครับไฟเบรกเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับผม สภาพดีเลยนะครับรอยครูดรอยถลอกรอยแตกรอยงาไม่มีนะครับ นะครับเป็นชนหลังดูครับผม นะครับรอยบุบรอยดุ้งรอยชนไม่มีนะครับสวยมากนะครับสีเสมอกันเลยนะครับผม นะครับมาพร้อมกับตัวไฟทับทิมสะท้อนแสงนะครับผมลูกค้า สวยๆครับเหลี่ยมสันตัวกันชนท้ายนะครับผม โลโก้ฝาท้ายครับ หนึ่งจุดหก จี นะครับผมนี่โลโก้ Corolla Altis นะครับผมมาครบหมดเลยนะครับดูครับผม คิ้วโครเมียมฝาท้ายนะครับเงาเงาอย่างนี้เลยนะครับเป็นโครเมียมนะครับผม สวยๆครับรวมถึงตัวโลโก้นะครับมองเห็นเด่นชัดเลยนะครับ เลนไฟท้ายหลังซ้ายครับผม นะครับร่องรอยไม่มีเลยนะครับโคมไฟสวยใหม่นะครับผม นะครับเข้ามารับชมตัวรถจริงที่ร้านก่อนได้เลยนะครับผมนะครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับใครที่หาอัลติสไว้ใช้งานอยู่นะครับผมราคา สี่แสน ต้นๆเท่านั้นนะครับ มาครับผมมาดูภายในห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะครับ นี่ดูครับผม ใหม่กิฟเลยนะครับไม่สกปรกเลยนะครับสภาพดีมากนะครับ ภายในห้องเก็บสัมภาระนะครับผม สวยๆครับ บอกเลยนะครับไม่ช้ำไม่สกปรกนะครับตัวนี้สภาพดีครับ นะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูหน่อย ในยางอะไหล่อยู่ครบนะครับผม ล้ออะไหล่เป็นล้อกระทะนะครับถุงเครื่องมือนะครับแม่แรงประแจถอดล้อนะครับผมนะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินครับผมมีให้ครบหมดนะครับนะครับนี่ดูโครงสร้างตัวรถนะครับพื้นยางอะไหล่นะครับผม ตัวนี้เดิมหมดเลยนะครับจากโรงงานนะครับผม นะครับรถไม่มีอุบัติเหตุชนท้ายนะครับผม นี่ครับไม่เคยตัดไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยเคาะนะครับผมนะชัดๆเลยนะครับไม้อัดดูครับผมไม่พองไม่แตกนะครับตัวนี้ สวยครับเดิมๆเลยนะครับผมโครงสร้างตัวรถนะครับขอบรางน้ำครับผม นี่ครับจุดเม็ดอาร์คนะครับรอยซีลนะครับตัวนี้เดิมหมดเลยนะครับ นะครับรวมถึงตัวบานพับฝาท้ายหัวน็อตครับผมนี่ดูหน่อยครับ นี่ครับไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะครับฝาท้ายแท้หมดนะครับ แผ่นปิดฝาท้ายดูครับผมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ร่องรอยไม่มีนะครับหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวนะครับผม นะครับสวยตรงปกแน่นอนนะครับผมดูครับนี่ หัวน็อตนะครับชัดๆเลยนะครับผมเดิมหมดนะครับฝาท้ายดูครับผม นะครับของแท้เลยนะครับจิกลงไปนะครับแล้วเป็นรอยเล็บนะครับผมนะซีลแท้ซีลเดิมแน่นอนนะครับ นี่ครับผม จุดเม็ดอาร์ครอยซีลนะครับขอยางขอบฝาท้ายนะครับผม สวยใหม่สภาพดีนะครับ นะครับผมลูกค้านะครับผมนะเข้ามารับชมตัวรถจริงก่อนได้นะครับหรือว่าดูในคลิปแล้วนะครับถูกใจนะครับโอนจองจัดจบได้เลยนะครับผม นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังครับผม นะครับล้อแม็กหลังซ้ายนะครับผม นี่สวยๆครับ สภาพดีเลยนะครับร่องรอยไม่มีนะครับผม ยางใหม่ด้วยยางปียี่สิบสามนะครับใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับผมซุ้มล้อดูครับผมนี่เดิมๆนะครับ ตัวรถไม่มีประวัติเสียไม่มีประวัติชนนะครับ นี่ดูด้านข้างประตูครับผมนะครับรอยบุบรอยลักยิ้มไม่มีให้เห็นเลยนะครับ สภาพดีครับสีสวยสีเงาเลยนะครับผม นะครับเบาะด้านหลังซ้ายนะครับใหม่กริปนะครับสะอาดเลยนะครับ สีนะครับขอบบังโคลนหลังด้านในนะครับเหลี่ยมสันต่างๆดูครับผม นะครับสวยเดิมใหม่นะครับสภาพดีครับ แผงประตูดูครับผมแบบนี้เลยนะครับ จัดไปได้เลยนะครับผมบอกเลยนะครับไม่ผิดหวังนะครับผมคิ้วรีดน้ำขอบกระจกนะครับเป็นโครเมียมนะครับผม เดินตรงๆสวยๆนะครับผมรอยบุบรอยดุ้งไม่มีครับ นี่ครับผม นะครับ โทรมานะครับผมเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับผม นี่ดูครับผม นะครับโครงสร้างตัวรถนะครับผมหัวน็อตนะครับบานพับประตูนะครับผม ไม่เคยถอดนะครับนี่แผ่นเพจนะครับผมพร้อมเลขตัวถังเลยนะครับ ชัดๆเลยนะครับดู นะครับสภาพดีครับนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมออกรถที่สนุกคานะครับได้รถสวยคัดเกรดนะครับผมนะรถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะครับ นี่ครับถ่ายมุมไหนก็สวยครับผมคันนี้ นะครับสภาพดีมากนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับผมนะครับลูกค้าจะได้ดูครบทุกจุดนะครับไปครับ มาครับผมเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ นี่ดูห้องเครื่องก่อนเลยครับ สวยมากนะครับ สวยไหมครับสวยนะ สภาพดีมากครับผมห้องเครื่องนะครับเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะครับผม หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับหรือ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับผมนะเชื้อเพลิงนะครับเบนซินนะครับผมรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ห้องเครื่องสวยใหม่สะอาดนะครับผมเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับ สภาพดีมากครับดูท่อยางต่างๆนะครับด้านล่างครับผม นี่ครับหม้อน้ำนะครับผมสวยใหม่เดิมของแท้นะครับ กิฟเลยนะครับผม นะครับแบตเตอรี่ไฟเต็มครับผมพร้อมใช้งานเลยนี่ดูตามแมวครับผมเขียวๆเลยนะครับ สวยๆครับหม้อกรองลูกใหญ่ๆนะครับชุดสายไฟนะครับไม่มีรอยหนูแทะหนูกัดนะครับผม นะครับสภาพดีหมดเลยครับผมไม่ช้ำไม่สกปรกนะครับ นี่ครับสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับผมลูกค้า นะครับดูชัดๆนะครับผมนี่เบ้าโช้คหน้าด้านซ้ายครับผมจุดเม็ดอาร์คนะครับตัวนี้เดิมหมดเลยนะครับจากโรงงานนะครับผมไม่เคยเคาะตัดทำสีนะครับผม นะครับอุบัติเหตุชนหนักไม่มีแน่นอนนะครับเบ้าโช้คหัวน็อตนะครับผมสวยๆใหม่ๆนะครับดูน็อตยึดบังโคลนครับผม ไม่มีรอยถอดเลยนะครับรวมถึงน็อตยึดบานพับฝากระโปรงหน้าด้านในดูครับซับในครับสีเดิมนะครับ นี่ครับหัวน็อตนะครับไม่มีรอยถอดรอยแกะนะครับผม นะครับฝากระโปรงหน้าแท้เดิมหมดครับ นี่ครับฉลากคำเตือนนะครับสลากมอกครับผมอยู่ครบหมดนะครับฉนวนกันความร้อนนะครับผมสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะครับ สวยใหม่ครับผมไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ สภาพดีมากครับ นี่ครับหัวน็อตฝากระโปรงหน้าด้านขวาครับผม กล้องไม่โฟกัสนะครับนี่ครับผม ชัดๆนะครับสวยๆเลยนะครับฝากระโปรงหน้าแท้เดิมครับประทับตาโตโยต้านะครับผม นี่ครับหัวน็อตด้านในดูครับผม นะครับถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ เบ้าโช้คหน้าด้านขวานะครับผม นี่ครับเดิมๆนะครับสวยมากนะครับสะอาดเลย ใหม่กริปนะครับผม กระปุกน้ำยาท่อยางต่างๆนะครับผมสวยใหม่สภาพดี เอ บี เอส ครับผมนุ่น นะครับรอยมาร์กรอยเต็มสีโรงงานอยู่ครบหมดนะครับดูชุดแผงหน้านะครับชุดคานหน้าหน่อยครับผมเป็นไงครับ นี่ครับตรงๆนะครับเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับผม ไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีนะครับผม นะครับมารับชมตัวรถจริงได้นะครับผมลูกค้านะครับไม่มั่นใจนะครับพาผู้เชี่ยวชาญมาได้เลยนะครับผมนะครับแต่เชื่อใจได้เลยนะครับดูคลิปรีวิวของน้องพีแล้วนะครับผมผมบอกเลยนะครับว่าสวยตรงปกเกรด A นะครับผมนะครับรีวิวซื่อตรงตรงไปตรงมาครับผมลูกค้านะครับไม่มีตรงไหนปิดบังนะครับผม นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับผมคันนี้นะครับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมเลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะครับผมนะครับตัวรถสวยเดิมเกรด A ครับผมสภาพดีนะครับ ครับพร้อมใช้งานเลยลูกค้านะครับสนใจนะครับรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของนะครับโทรมานะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ